ยินดีต้อนรับสู่หงส์แดงเดลี่ ศูนย์รวมข่าวลิเวอร์พูลที่เร็ว แรง และเข้มข้นที่สุด ทุกประเด็นด่วน ทุกเหตุการณ์ใหญ่ เราจะพาคุณไปรู้ก่อนใคร ไปรับชมกันค่ะ ลิเวอร์พูลเกิดอะไรขึ้น แพ้คาบ้านแบบหมดรูป หนึ่งต่อสี่ ต่อ PSV แฟนบอลเดือดทั่วโซเชียล และนี่คือความจริงที่อาร์เนอร์สล็อตต้องออกมาพูดด้วยน้ำเสียง ยอมรับไม่ได้ อย่าเพิ่งเลื่อน นี่คือวิกฤตที่หนักที่สุดของหงส์แดงฤดูกาลนี้ ไปรับชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนลูกหนังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงเดลี่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลการแข่งขันที่น่าตกใจของหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส นัดที่ ห้า ที่พวกเขาต้องเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนของ psv eindhoven และผลลัพธ์ที่ออกมาคือความพ่ายแพ้แบบยับเยินถึง หนึ่งต่อสี่ ซึ่งตอกย้ำถึงวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นกับทีมของอาร์เน่สล็อต เกมเริ่มต้นได้เพียง สี่ นาที แฟนหงส์ก็ต้องตกตะลึงเมื่อเฟอร์กิลฟานไดค์ทำแฮนด์บอลในเขตโทษเสียจุดโทษ และเป็นอีวานปาริซิชที่สังหารไม่พลาด PSV บุกมานำอย่างรวดเร็ว หนึ่งต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วในนาทีที่ สิบห้า จากจังหวะที่โคดี้กักโปยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตู ก่อนที่โดมินิกโซโบสไลจะตามเข้ามายิงซ้ำด้วยซ้ายเข้าไปอย่างง่ายดายทำให้สกอร์กลับมาเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง และในช่วงท้ายครึ่งแรก ฟานไดก็เกือบจะแก้ตัวได้จากการมงชนคานอย่างจัง จากลูกเตะมุม จบ สี่สิบห้า นาทีแรกด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ในครึ่งหลังดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาพร้อมกับฟอร์มที่ตกลงไปอย่างเห็นได้ชัด นาทีที่ ห้าสิบหก PSV ก็กลับมาขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองต่อหนึ่ง จากการทำประตูของกุสทิล ที่ชาร์จลูกใจจากทางซ้ายเข้าไปตุงตะข่าย ซึ่งเป็นประตูที่ถูกต้องและไม่ล้ำหน้า สถานการณ์ของหงส์แดงเลวร้ายลงไปอีกในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม เมื่อโกนาเต้จับบอลพลาดจนริคาโดเปปีฉกบอลไปได้และยิงติดเซฟมามาดัชวิลลี่ ก่อนที่คัวอิบริยุชจะปรีเข้ามายิงซ้ำไม่เหลือซาก หนีห่างไปเป็น สามต่อหนึ่ง และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่ง ลิเวอร์พูลก็มาเสียประตูที่ สี่ จากจังหวะที่เซอร์จินโยเดสหลุดมาทางขวา แล้วจ่ายเข้ากลางให้ครัวอาอิบริยุชยิงเน้นๆเข้าไปอย่างเฉียบขาดทำให้จบเกมลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อ PSV eindhoven ไปแบบเละเทะ หนึ่งต่อสี่ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นความพ่ายแพ้นัดที่ สอง จาก ห้า เกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และยังเป็นความพ่ายแพ้ในทุกรายการเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน แม้จะมี เก้า คะแนนแต่ฟอร์มการเล่นก็เป็นที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ขณะที่ PSV เก็บเพิ่มเป็น แปด คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ของกลุ่ม เราได้เห็นถึงฟอร์มที่น่าผิดหวังของลิเวอร์พูลในเกมนี้ ซึ่งตอกย้ำถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายในทีม และนี่คือประเด็นสำคัญที่เราอยากชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ ฟานไดที่ก่อจุดโทษและโกนาเต้ที่จับบอลพลาดจนเสียประตู คุณคิดว่าแนวรับของลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาที่ตรงไหนมากที่สุด แม้จะได้ประตูจากโซโบสลอย แต่การคุมเกมในแดนกลางยังดูเป็นรอง ลิเวอร์พูลควรปรับเปลี่ยนคู่มิดฟิลด์อย่างไร เพื่อสร้างความสมดุลและลดภาระกองหลัง หลังจากแพ้ สาม นัดติดในทุกรายการ คุณคิดว่าวิกฤตครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อเก้าอี้ของอาร์เน่สล็อตหรือไม่ และถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วหรือยัง คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างได้เลยนะคะ
ข่าวต่อไป สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งฝันร้ายที่ยังคงตามหลอกหลอนทัพหงส์แดงลิเวอร์พูล เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ภายใต้บรรยากาศของแอนฟิลด์ที่ควรจะเป็นป้อมปราการอันแข็งแกร่ง ทีมของอาร์เนอร์สล็อตกลับต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่ยากจะยอมรับ ด้วยสกอร์ขาดลอยถึง หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ต่อ PSV eindhoven นี่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้เกมเดียว แต่เป็นการสะสมความผิดหวังถึง สาม เกมติดต่อกันในทุกรายการ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ การเสียประตูไปแล้วรวมกันถึง สิบ ลูกจาก สาม เกมหลังสุด ก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้และนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ทั้ง สอง เกมในพรีเมียร์ลีก หลังจบเกมอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัชไม่รีรอที่จะออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามา สล็อตกล่าวว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาคำถามเดิมๆเกิดขึ้นทุกครั้ง อารมณ์มันแย่และน่าผิดหวังมาก อย่างไรก็ตาม เขายังพยายามที่จะมองหาแง่บวกแม้จะริบหรี่ก็ตาม ผมต้องยอมรับ ผมอยากมองบวกกับปฏิกิริยาของนักเตะหลังจากที่เราตามหลังศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เพราะจนถึงครึ่งแรกเราเล่นได้ดีมากในช่วงที่ตามหลัง พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และสล็อตเชื่อว่าทีมมีโอกาสมากพอที่จะพลิกขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยซ้ำ ตอนพักครึ่งห่าง ผมไม่คิดว่าใครจะคาดคิดว่าเราจะแพ้เกมนี้ หนึ่ง ประตูต่อสี่ หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเกม กับจังหวะจุดโทษที่ทำให้ทีมตามหลังอย่างรวดเร็ว เวอร์จิล ฟานไดค์ถูกจับแฮนด์บอล และสล็อตได้ให้ความเห็นถึงจังหวะนี้อย่างชัดเจน ผมคิดว่าเขาโดนผลักนิดหน่อย การผลักครั้งนั้นทำให้เขาเสียสมดุล นั่นเป็นเหตุผลที่เขายกแขนขึ้นและทำแฮนด์บอล ผมไม่คิดว่า วี เอ อาร์ จะพลิกสถานการณ์จากการผลักเบาๆแบบนั้นได้ แผนการที่วางไว้ในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งดูเหมือนจะพังทลายลงในชั่วพริบตา เมื่อพวกเขาเสียประตูที่สองอย่างรวดเร็วตั้งแต่เริ่มครึ่งหลัง หลังจบครึ่งแรก เราเสียประตูตั้งแต่ต้นเกม เป็นประตู หนึ่งต่อสอง เรายังมีโอกาสดีๆอีกหลายครั้งที่จะเป็น สองต่อสอง ด้วยซ้ำ แต่เมื่อเหลือเวลาอีก สิบถึงสิบห้า นาที เราก็เสียอีกประตูหนึ่ง ด้วยผลการแข่งขัน หนึ่งต่อสี่ ที่เกิดขึ้น สล็อตตระหนักดีว่านี่คือความพ่ายแพ้อีกครั้งใหญ่ แต่เขาย้ำถึงหนทางเดียวที่จะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้ วิธีเดียวที่จะผ่านมันไปได้ก็คือต้องผ่านมันไปให้ได้ในตอนนี้ และสิ่งที่ผมหมายถึงก็คือ เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ และต่อสู้อย่างหนัก ประเด็นสำคัญที่กุนซือรายนี้เน้นย้ำคือ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการเสียประตูติดต่อกัน ซึ่งส่งผลกระทบทั้งนักเตะและแฟนบอล มันจะดีถ้าเราไม่เสียประตูทุกครั้ง เพราะมันไม่ใช่แค่การเสียประตู แต่มันคือความรู้สึก อย่างน้อยความรู้สึกที่ผมมี และผมคิดว่านักเตะก็น่าจะมีความรู้สึกแบบเดียวกัน รวมถึงแฟนๆ ของเราด้วย หลัง สี่สิบห้า นาที คุณไม่คาดหวังว่าจะเสมอ หนึ่งต่อ หนึ่ง คุณคาดหวังว่าจะขึ้นนำ แทนที่จะขึ้นนำ หลังครึ่งหลัง สิบถึงสิบห้า นาที เราก็เสียประตูอีกครั้ง มันเป็นงานที่ยากมาก เอาละแฟนหงส์แดงทุกท่านคะ หลังผ่านสัปดาห์ที่เจ็บปวดนี้ไป อะไรคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตกำลังขาดหายไปมากที่สุด ปัญหาเกมรับ การเสีย สิบ ประตูจาก สาม เกมติดต่อกันชี้ให้เห็นว่าปัญหาหลักอยู่ที่แนวรับใช่หรือไม่ และใครคือผู้เล่นที่ควรรับผิดชอบมากที่สุด หรือความเชื่อมั่นในตัวกุนซือ ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ แฟนบอลยังคงเชื่อมั่นและพร้อมให้เวลาอาร์เนอร์สล็อตในการแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ
ข่าวต่อไปเป็น reaction ของนักเตะลิเวอร์พูลกับคืนวันอันน่าผิดหวังที่แอนฟิลด์เมื่อลิเวอร์พูลต้องพ่ายแพ้กับ PSV ด้วยสกอร์ สี่ต่อ หนึ่ง มันเป็นอีกหนึ่งผลการแข่งขันที่ตอกย้ำถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายใต้พรม แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ปฏิกิริยาที่ออกมาจากปากของหนึ่งในผู้เล่นที่ผูกพันกับสโมสรนี้อย่างเคอร์ติส โจนส์ คำพูดของเขาไม่ใช่แค่การยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เป็นการเรียกร้องที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด ซึ่งกำลังสั่นสะเทือนวงการฟุตบอล หลังจบเกม เคอร์ติส โจนส์ได้ให้สัมภาษณ์กับ ซี บี เอส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหงุดหงิดที่อัดอั้นมานานอย่างชัดเจน นักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ไม่ได้พูดในฐานะนักฟุตบอลเพียงอย่างเดียว แต่ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งที่เติบโตมาพร้อมกับความสำเร็จของทีมภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ เขาเปิดประเด็นด้วยคำที่เร่าร้อนว่า มันเริ่มต้นจากการเป็นผู้ชายคนหนึ่ง และต้องการเข้าปะทะใครสักคน และเป็นแค่หมาตัวหนึ่งเมื่ออยู่ตรงนั้น เคอร์ติส โจนยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมไม่มีคำตอบ ผมก็เหมือนกับคนอื่นๆ นั่นแหละ ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่พูดไม่ออกเลย เขาบอกว่าเขาผ่านพ้นความโกรธและความเศร้ามาแล้ว และตอนนี้เหลือแต่ความว่างเปล่า ความจริงที่ว่าลิเวอร์พูลในปัจจุบันไม่สามารถหาคำพูดมาอธิบายสถานการณ์ได้เลย สิ่งที่น่าตกใจและกระตุ้นความรู้สึกที่สุดคือคำพูดของโจนส์ที่เรียกร้องให้เพื่อนร่วมทีม กลับไปหาจุดยืนเดิมที่เคยทำให้ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่ นั่นคือความแข็งแกร่งและความดุดัน โจนส์เชื่อว่าทีมสูญเสียความหมาที่เคยมีไป ไม่ใช่ว่าเรามีเด็กๆที่เล่นบอลเก่งเสมอไปนักนะ แต่เราแค่เล่นเล่นแล้วก็เล่น ไปทุบใครก็ได้ ผมก็เหมือนกัน ผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นต้องไปทำแบบนั้น เพราะผมก็เหมือนกัน คำว่าไปทุบใครสักคนในบริบทนี้ ไม่ได้หมายถึงการใช้ความรุนแรง แต่หมายถึงการกลับไปเล่นด้วยความมุ่งมั่น การเข้าปะทะที่หนักหน่วง และการวิ่ง pressing ที่ไม่ยอมให้คู่ต่อสู้หายใจ เขาชี้ให้เห็นอย่างเจ็บปวดว่าแอนฟิลด์เคยเป็นที่ที่หลายคนเกลียดที่จะมาเยือน คุณรู้ไหมอยู่กับแฟนๆ กับเรา วิธีการที่เราเล่น วิธีการที่เรากดดัน และเราก็เป็นหมาจริงๆ แล้วเราก็ได้บอล แล้วเราก็เล่น ตอนนี้เราแทบไม่ได้เล่นด้วยซ้ำ คำพูดของโจนส์สะท้อนกับสถิติที่น่าตกใจ ภายใต้การคุมทีมของคล็อปลิเวอร์พูลเคยสร้างสถิติไม่แพ้ใครในลีกที่แอนฟิลด์ติดต่อกันถึง หกสิบแปด นัด และตลอดเกือบ เก้า ปี คล็อปแพ้ในบ้านเพียง สิบสอง นัดเท่านั้น แต่ตอนนี้ภายใต้ผู้จัดการทีมอาร์เน่อ สล็อต ลิเวอร์พูลแพ้ถึง สี่ จาก หก นัดหลังสุด ในบ้านรวมทุกรายการ ในการทำทีมของกุนซือชาวดัชเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลกว่าๆ แอนฟิลด์ที่เคยเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขาม ตอนนี้กลับกลายเป็นที่ที่ทีมเยือนมาพร้อมกับความคิดที่ว่า เราจะชนะที่นี่ เราจะยิงได้ สอง สาม หรือ สี่ ประตู โจนส์เน้นย้ำว่า แม้แฟนจะให้กำลังใจได้ แต่ปัญหาหลักต้องถูกแก้ไขในสนามโดยนักเตะ การฟื้นฟูออร่าของแอนฟิลด์คือขั้นตอนแรกของการฟื้นตัวทั้งหมด เคอร์ติส โจนส์ปิดท้ายด้วยการตอกย้ำว่า เรายังคงมีตราสัญลักษณ์นั้นอยู่บนหน้าอกของเรา จนกว่าตราสัญลักษณ์นั้นจะหลุดไป เราจะสู้และพยายามนำทีมกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น คำพูดของเขาไม่ใช่การวิจารณ์ แต่เป็นการปลุกสะดมให้เพื่อนร่วมทีม หันกลับมามองตัวเอง และกลับไปหา ดี เอ็น เอ แห่งความสำเร็จของลิเวอร์พูล แต่คำถามที่น่าสนใจที่สุดที่เราต้องถามตอนนี้คือ จากคำพูดที่จริงใจและเร่าร้อนของเคอร์ติส โจนส์ไปทุบตีใครสักคน คำพูดนี้จะเพียงพอที่จะปลุกสปิริตของนักเตะลิเวอร์พูลที่ดูอ่อนแอลงในสนามได้จริงหรือไม่ คุณคิดว่าปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนี้คือปัญหาด้านแท็กติก ภายใต้โค้ชอาร์เนอร์ สล็อต หรือเป็นเพียงปัญหาด้านทัศนคติ ความมุ่งมั่นของผู้เล่นชุดปัจจุบันกันแน่ ในฐานะแฟนบอล คุณคิดว่าผู้เล่นคนใดในทีมชุดนี้ที่ขาดความหมาตามที่โจนส์กล่าวถึงมากที่สุด คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างนี้นะคะ มาร่วมพูดคุยกันว่าลิเวอร์พูลจะสามารถกอบกู้สถานการณ์ และนำออร่าแอนฟิลด์กลับคืนมาได้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่น่าสนใจจากเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ